ครับสวัสดีนะครับก็พบกับเรานะครับในช่องพังศรีสุดานะครับ อ่าเอเดเฟนนะครับ อ่าครับก็ถู อ่าจะถูตัวก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะคันนะครับสำหรับอ่าน้องศรีสุดาเรานะครับ อ่าก็จะพานะครับพาน้องศรีสุดานะครับ ไปหาน้องสาวนะครับ ไปหาน้องราศีนะครับ จะไปดูกันว่านะครับอ่าเมื่อราศีเห็นพี่นะครับ จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ อ่าสำหรับน้องราศีของเรานะครับ อันนี้ก็สุดาอ่าศรีสุดาของเรานะครับ ก็คันนะครับ ก็ถูตัวก่อนสักครู่นะครับ จะไปหาน้องสาวนะครับ น้องสาว น้องราศีนะครับ น้องแท้ๆเลยนะครับ เดินมาทีไรนะครับอ่าชอบเวะนะครับ ถูตรงนี้นะครับสำหรับศรีสุดาของเรา ไม่รู้เป็นอะไรกับต้นนี้หรือเปล่านะครับ ชอบมากหรือเปล่าครับนี่ครับ ชอบถูเหลือเกิน ก็จะคันนะครับ นี่นะครับ จะไปหาน้องสาวนะครับ ว่าจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับสำหรับน้องราศีนะครับ เห็นพี่สาวนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมนะครับ อ่า นี่ก็ให้พี่ศรีสุดานะครับ ถูตัวขัดตัวก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ถูมานะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็นานนะครับ ก็รู้สึกว่าจะคันนะครับ อ่า นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นช้างที่ชอบถูนะครับ ต้นไม้ให้ถูเวลาไหนก็ถูเวลานั้นนะครับ อ่า นี่นะครับสำหรับอ่าพี่ศรีสุดานะครับ อ๋อยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผลไม้ออนไลน์นะครับอ่าช่วยช้างตกงานนะครับ อ่าห้าละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะครับ ก็มีความหมายนะครับ เราก็จะเปิดช่องนะครับ เพื่อหาทุนไปซื้อต้นสับปะรดนะครับสำหรับช่องของเรานะครับ อ่ะมาเลยวะมามามาเลยมา มาเลยมา ลีลาแล้ว นี่นะครับสำหรับพี่ศรีสุดานะครับ ก็ เป็นช้างพังนะครับ ก็ตัวจะสูงนะครับ สูงมากเลยนะครับ เป็นหุ่นที่สวยงามครับ ถ้าเปรียบเสมือนคนนะครับ ก็เป็นนางสาวไทยเลยนะครับ เป็นช้างที่หุ่นสวยนะครับ รูปร่างสวยมากเลยนะครับสำหรับช้างเชือกนี้นะครับ อ่าน้องศรีสุดาของเรานะครับ มา มาเลยมา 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 นะครับ ก็จะไปหาน้องสาวนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบาๆหน่อย รีบเดินไปไหน เบา อ่าเบาๆหน่อยโกย นี่นะครับ ไปหาน้องสาวนะครับสำหรับอ่า น้องราศีนะครับ ไปดูนะครับว่าน้องราศีนะครับ จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ เมื่อเจอพี่สาวนะครับ เบาๆหน่อยรีบเดินไปไหนนี่เฮ้ นี่นะครับ ก็เป็นแม่นะครับ แม่ฮะ ของศรีสุดานะครับ นี่นะครับ เชือกนี้โกยโกยโกย มา จำได้เด้อป้า ถ่ายคลิปยังไม่แล้ว โกย ดูนะครับ ให้น้องเดินไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามหลังนะครับว่าน้องราศีนะครับ จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ดูนะครับ แถมแถม นี่นะครับ น้องราศีอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ เจอพี่สาวแล้วจะเป็นยังไงนะครับ มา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  ดูนะครับ อ่าดูนะครับจะจะประมาณนี้นะครับจะเจอพี่สาวนะครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จะคิดถึงพี่นะครับสำหรับอ่าสองสาวของเรา น้องราศีนะครับ เป็นช้างที่ห่วงพี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ความน่ารักของสองสาวของเรานะครับ อ้าว อ่านะครับคิดถึงกันแรงนะครับ คิดถึงกันแรง เจอกันก็จะร้องหากันประมาณนี้ครับโอ้ย มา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  มาเร็วมาเร็วเดินนะ อ่าคิดถึงแรงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับไม่ให้พี่ไปไหนเลย อ้าว นี่นะครับสองสาวของเรา มามาสาวมา มาสู้มามา พี่ก็จะหนีน้องอย่างเดียวเลยนะพี่ น้องราศีนะครับเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างนี้มาโถยมา เฮ้ย เฮ้ยมาโถย เฮ้ย เฮ้ย อ่าดูนะครับก็จะสูงเท่ากันแล้วนะครับสำหรับสองพี่น้องของเรา จะสูงเท่ากันแล้วนะครับสำหรับอ่าเนี่ย อย่างทีนี้เป็นพี่นะครับเนี่ยเป็นพี่นะครับ อันนี้เป็นน้องนะครับ อายุสิบสามปีนะครับ เนี่ยโตเท่ากันแล้วนะครับ อ่า ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสองสาวของเราเอานิ่งถอย เดินหนีน้องอย่างเดียวเลยเอง ถอย จะเอายาให้น้องทานก่อนนะครับ รู้สึกว่าศรีสุดาของเรานะครับ จะหนีอย่างเดียวเลยจะหนีน้องอย่างเดียวเลยนะครับ ให้ยาทานหน่อยเห็นไหมหนีมาอีกแล้วมามา มากินด้วยกันเลยมา มากินตรงนี้ มา ดูนะครับน้องแม่แม่ อืมไหน อืมเอานิ่ง ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ย้อนแสงเอาหันหน้าฝั่งนี้หน่อยสินะเบนมาเบนแล้ว เบนแล้ว เบนแล้วไป อ่าเที่ยง นี่นะครับอ๋อยังไงนะครับก็ขอยุตินะครับการไลฟ์สดอ่า อ่ายุติคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับสำหรับสองสาวของเรานะครับ อ่า อ่าสวัสดีนะครับ